ดูให้จบ นี่คือ สาม อาวุธลับที่จะเปลี่ยนคุณจากเหยื่อที่ไม่มีพวก ให้เป็นเจ้าหนี้ที่มีคดีอาญาในมือ การที่คุณไม่มีประกันไม่ได้แปลว่าคุณผิด อย่าให้เขาขู่ได้ คุณต้องใช้ สาม อาวุธนี้สู้กลับทันที อาวุธที่ หนึ่ง ใบรับรองแพทย์ นี่คือไม้ตายที่แรงที่สุด แค่คุณถลอกหรือปวดคอ รีบไปโรงพยาบาล แล้วเอาใบรับรองแพทย์มา คดีของคุณจะอัปเกรดจากแพ่งเรื่องเงิน กลายเป็นคดีอาญา ขับรถประมาททำให้คนเจ็บทันที คู่กรณีกลัวติดคุกมากกว่าจ่ายเงิน ทีนี้เขาจะรีบมาเจรจากับคุณเอง อาวุธที่ สอง บันทึกตำรวจที่ชี้เขาผิด ไปโรงพักและห้ามเซ็นประมาทร่วมเด็ดขาด ยืนยันหนักแน่นว่าผมถูกตักหน้า และขอให้ตำรวจชี้ขาดว่าเขาเป็นฝ่ายประมาท กระดาษใบนี้คือดาบที่คุณจะใช้ฟันเขาครับ อาวุธที่ สาม คลิปกล้องวงจรปิด คุณไม่มีทีมประกัน คุณต้องล่ากล้องเอง รีบวิ่งไปเซเว่นอีเลฟเว่นหรือร้านค้าแถวนั้นทันที ขอดูกล้องนาทีเกิดเหตุ แล้วอัดคลิปหน้าจอนั้นมาเลย นี่คือหลักฐานปิดคดีที่เขาเถียงไม่ออกครับ รวบ สาม อาวุธนี้ ใบรับรองแพทย์ บันทึกตำรวจและคลิป แล้วเดินไปเรียกเงินจากคู่กรณีได้เลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยโดนชนทั้งที่เราไม่ผิด แล้วคู่กรณีพยายามโยนความผิดให้เราไหม คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันครับ